บทนี้นะคะมันจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าเราเรียนแบบการเคลื่อนที่แนวราบไปแล้วใช่ปะแล้วก็แนวดิ่งไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะเอาทั้งแนวดิ่งแนวราบมาผสมรวมกันยำยำยำแบบนี้เลยทุกคนคะเคยเห็นไอ้นั่นไหมเวลาเราฉีดสายยางใช่ปะแล้วน้ำอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นทางโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมคะตัวนี้แหละคือบทที่เราจะเรียนกันเขาเรียกว่าบท projectile ค่ะมันจะรวมทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวราบแกน x แล้วก็แกน y รวมกันเลยทีนี้ประเด็นคือแล้วมันจะใช้สูตรอะไรล่ะมันก็ใช้สูตรทั้งอะไรนะการเคลื่อนที่แนวราบแล้วก็การเคลื่อนที่แนวดิ่งเอามารวมกันแต่ว่ามันจะมี something เพิ่มขึ้นมาอะไรคือ something คะถ้าอยากรู้ก็ไปเรียนกันเลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นนี่ไงนี่ไงเนี่ยมันจะมี projectile หลักๆเนาะแล้วก็จะแถมมาเป็นบทวงกลม ที่เหลือก็ธรรมดาเลยจริงๆแค่ได้ projectile ก็ได้หมดแล้วอะเดี๋ยวเรามาจับประเด็นเรื่อง projectile กันอันดับแรกเลยสูตรพี่จะยังไม่ได้ลงอะไรมากละกันเราดูโจทย์กันเลยเนาะจะได้เห็นแล้วเราค่อยมา recap สูตรทีหลังแบบนี้จะเห็นภาพมากกว่า ลองดูซิน้องๆลองทำเองดูก่อนก็ได้ว่าข้อนี้มันใช้วิธีไหนสูตรอะไรเนาะเขาบอกว่าเขาอะขว้าง พี่ให้เป็นลูกบอลแล้วกันขว้างลูกบอลออกไปสมมติหน้าผาอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ขว้างปัง ขว้างปังออกไปปุ๊บมันมีทั้งอะไรนะแนวดิ่งใช่ไหมคะเพราะว่าเราอยู่สูงจากพื้นจากตรงนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะมันอยู่สูงจากพื้นมีความสูงต้องมีอะไรนะ มีพวกพลังคล้ายๆพลังงานศักย์อะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการขว้างออกไปแสดงว่ามันต้องมีระยะแนวราบด้วยเห็นไหมตรงนี้ โอ้ sorry แป๊บนึงนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยโจทย์เขาอยากรู้อะไรคะเขาอยากรู้ว่าการกระจัดลัพธ์มันคือเท่าไหร่ใช่ไหมการกระจัดตอนสุดท้ายอ่ะมันแปลว่าอะไรคะมันคือเอาทั้งแกน x แกน y แล้วก็มาดูว่าทิศลัพธ์มันคือตรงไหนนั่นเองอย่างตอนแรกใช่ไหมคะถ้า ระยะเขาเรียกอะไรนะ sy sy ระยะในแนวดิ่งเนาะมันคือเส้นที่พี่เหมือนกับว่าขีดเลเซอร์ตรงนี้ใช่ปะตรงนี้แหละเขาเรียกว่า sy คราวนี้ sx มันคือตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือ sx ทีนี้อ่ะผลสุดท้ายสิ่งที่โจทย์เขาต้องการก็คือเขาต้องการตรงเนี้ยไอ้ตรงโค้งๆสีแดงตรงนี้แหละ และทีนี้พี่ก็เลยจะมาบอกน้องว่าเราจะคำนวณยังไงหรอคะ วิธีของเราคือเราจะหา sy แล้วก็หา sx แล้วน้องๆจำเรื่องไอ้นั่นได้ปะเรื่องเวกเตอร์คือเขาจะเอาหางมาต่อหัว แล้วเขาจะหาทิศลัพธ์พอนึกออกไหม ถ้าเราหาตรงนี้ได้เราหาตรงนี้ได้เราหาตรงนี้ได้เนี่ยเราหาตรงนี้ได้ตอนสุดท้ายงั้นเรามาลองหาทีละตัวกัน พี่จะไฮไลท์ไว้ให้แล้วกันเนาะ ตรงนี้เอาเป็นสีแดงแล้วก็ไฮไลท์สีเหลือง สิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้ แต่สิ่งที่เราต้องไปหาก่อนคือตรงสีฟ้านะคะ พี่จะไฮไลท์ให้แบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆ เป็น sx กับ sy เนาะ เราหา sx ได้จากสูตรอะไรคะ แนวราบเนี่ยมันจะเป็นสูตร v เท่ากับ s ส่วน t แบบนี้เลยง่ายๆ เพราะว่าความเร็วมันคงที่ใช่ไหม แต่ว่าพอมันเป็นแกน y เนี่ยเราจะใช้ 5 สูตรก็คือสูตรสุวัตนั่นเอง ติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ป่ะว่ามีสูตรว่ายังไงบ้าง แต่ทีนี้เราจะต้องมาดูก่อนว่าแล้วเรามีตัวแปรอะไรบ้าง แล้วเราค่อยเลือกสูตรนะคะ คอนเซ็ปต์สูตรสุวัตเนาะ เดี๋ยวพี่ขอทำแกน x ก่อนละกันเพราะมันง่าย จากตอนแรกเนี่ย เดี๋ยวเขียนให้มันดีๆก่อนนะ แกน x ละกัน แกน x หา sx จากสูตร v เท่ากับ s ส่วน t นะคะ พี่ย้ายให้เหลือแค่ s ตัวเดียวมันจะได้เป็น v t เนาะ sx เท่ากับ vt น้องๆดูก่อนนะว่าในโจทย์เนี้ยเขาให้ความเร็วต้นมาเท่าไหร่ เขาบอกนี่ไง เขาให้ความเร็วต้นมาแล้ว 3 เมตรต่อวินาที เราก็แทนลงไปเลย ความเร็วต้น เดี๋ยวพี่เขียนไว้ข้างบนแล้วกัน โจทย์กำหนดให้โจทย์กำหนดให้ v หรือ u ก็ได้นะ ตรงนี้พี่เขียนเป็น vx ก็กันเราจะได้รู้ว่าเป็นของ อันนี้เนาะ u เท่ากับ vx เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ3 เมตรต่อวินาทีใช่ไหมคะ แล้วโจทย์เขากำหนดให้อีกคะเขาบอกว่าเวลาผ่านไป 1 วินาที แสดงว่า t คือ1 second นั่นเอง เราหา sx ได้ไหมคะ หาได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวแปรครบแล้วเนาะ พี่จะเอาสิ่งที่โจทย์เขาให้มาเอามาแทนลงในนี้เลยนะคะ vx คือเท่าไหร่ลูก คือ 3 t คือ 1 3คูณ1ได้ 3 แสดงว่า sx ของเราออกแล้ว จบแล้วค่ะ ง่ายมาก แค่นี้เลย จริงๆมันก็แค่3บรรทัดนะ ไม่ต้องเขียนสูตรนี้ก็ได้ v เท่ากับ s ส่วน t ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแกน y กัน แกน y นี่ทำยังไง แกน y ขอเปลี่ยนปากกาเป็นสีน้ำเงินเนาะ แกน y หา sy ห้ามลืมเด็ดขาดเพราะว่าระยะทางเนี่ยหนูต้องดูเป็นแกนแกนไป sy หาได้จากสูตรไหนคะ สูตรสุวัตนะคะ สูตรสุวัตแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเลือกกันว่าเราจะใช้สูตรไหนใน5สูตรนี้ เรารู้อะไรบ้างคะ เรารู้ u เรารู้ g เรารู้ t เราอยากได้ s เดี๋ยวพี่ใช้ปากกาสีแดงติ๊กละกัน พี่รู้ u พี่รู้ t พี่รู้ g ความเร่งอ่ะ เอาเป็น g หรือ a ก็ได้ ถ้าเป็นแนวดิ่งอ่ะเขาจะใช้ค่า g นะคะ เขาจะใช้ค่า g ไม่ค่อยใช้ค่า a เท่าไหร่ ถ้ามันเป็นการแบบพวกอิสระหน่อยจะใช้ค่า g แล้วก็เราอยากได้อะไรคะข้อนี้ เราอยากได้ sy เราอยากได้ระยะทางใช่ไหมคะ งั้นเรามาใช้สูตรนี้กัน สูตรที่มี s มี u มี a แล้วก็มี t เนาะ เอา v ตัวนี้พี่ตัดทิ้งนะคะ สูตรอะไรนะ พี่คิดก่อน s เท่ากับ เท่าไหร่ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตื่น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  s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลังสองใช่ไหมคะ เราเปลี่ยน a เป็น g เปลี่ยน a เป็น g ใช่ไหม s ตัวนี้น้องอย่าลืมว่าน้องต้องห้อย y ด้วยใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราเผลอไปใช้ระยะทางมั่ว มันจะมั่วหมดเลย u ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น u y ด้วยนะคะ เปลี่ยนเป็น uy เนอะ t นี่จะเป็นแนวไหนก็เท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเวลามันเป็นสเกลาไม่มีทิศทาง คือหลักๆ น้องๆสังเกตนะ มันจะต่อยอดจากบทที่1เนาะ มันจะเป็นพวกเวกเตอร์กับสเกลาถ้าไหนมีทิศทางเนี่ย จะคิดเยอะหน่อย จะต้องกำหนดทิศให้มันด้วย พี่จะไม่ลงลึกละกัน ถ้าข้อไหนที่แบบต้องลง detail พวกนี้พี่จะค่อยบอกเนาะ น้องจะได้แบบ เอาไปใช้ได้จริง จะได้ไม่ต้องฟังแล้วสับสนมาก โอเคเนาะ ทีนี้น้องๆลองแทนค่าดู แล้ว uy อ่ะ มันเท่าไหร่ ใช่ไหม g เท่าไหร่ แทนค่าไปได้เลย โอเค ไหนลองทำดูซิ พี่ไกด์ให้ประมาณนี้ก่อน 3 2 1 เริ่ม วันนี้นะคะ ค่า u อ่ะ มันด้วยความที่มันเป็น uy เนาะ มันจะเป็น0แล้วตรงนี้พี่อยากให้น้องๆโน้ตไว้หน่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเป็น uy แล้วกัน uy มันคือ0นะ เพราะว่า โจทย์เขาอะให้เรามาเป็นเฉพาะ ux uy มันก็จะเป็นอศูนย์โดยอัตโนมัติเขาจะถือว่ามันเป็นการปล่อยอิสระเลย โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเผลอใช้3ปุ๊บ ค่ามันจะเพี้ยนไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองแทนค่า uy เท่ากับ0กันเนาะ ตัวนี้แทนค่าลงไปเลย uy เป็น0 0คูณแล้วก็ได้0พี่คูณอย่างนี้ได้เลยนะ1ส่วน2เราให้แนวดิ่งเขาเรียกอะไรนะที่ลงล่างอ่ะเป็นบวกแล้วกัน อ่ะพี่กำหนดให้ลงล่างเป็นบวกเป็นบวกไม่ใช่เป็นบวกเนาะ ค่า g เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ10ค่า t คือเท่าไหร่ลูก1ยกกำลัง1ได้1เหมือนเดิม2ตัด10ได้5ข้อนี้ sy ความสูงในแนวดิ่งคือเท่าไหร่คะ คือ5เมตรนั่นเองค่ะ ตอบไปเลย5เมตร แต่ทีนี้ถามว่ามันเสร็จหรือยัง ยังค่ะ อย่างที่พี่บอกคือพอเราหา x หา y เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราเอามารวมร่างกันเนาะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่วาดให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะเป็นประมาณนี้ อุ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ มันจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เราทิศลงล่างใช่ไหม เดี๋ยวนะ y แล้วก็ x เนาะ อันนี้ y อันนี้ x ใช่ปะ มันเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้อ่ะ พี่ว่าพี่ต้องวาดทีละตัว ปึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ เอาใหม่ ตัวนี้คือแกน y sy อย่างนี้ใช่ปะ ปุ๊บแล้วถ้าเกิดมันเป็น sx ล่ะ มันจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ ทีนี้อ่ะประเด็นที่พี่จะบอกเราก็คือ เราจำการรวมร่างได้ไหม หางต่อหัวทิศอยู่ที่หัวเนาะ พี่จะใช้เป็นปากกาสีแดง ตัวนี้แหละ ที่เราจะต้องมาหา พี่จะใส่หัวให้มันใส่หมวกให้มันด้วย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะหาตัวนี้นะ เราใส่ไฮไลท์สีอะไรคะ สีเหลืองเนาะ เวลาเราหาผลลัพธ์เราทำยังไงคะ เราจะใส่ square root ให้มันด้วย sy บวก sx แต่ละตัวยกกำลังสองแบบนี้ใช่ไหม คุ้นๆไหม การมันนี้มันเขาเรียกว่าสูตรพีทาโกรัสนั่นเอง เหมือนที่เราหาอะไรนะ สามเหลี่ยม3 4 5 3 4 5 6 8 10 5 12 13 อะไรพวกนั้นแหละ จำได้ปะพวกเนี้ย3 4 5 ตัวนี้ก็เหมือนกัน สมมติตรงนี้เป็นแกนเป็น x ละกันเนาะ x กำลังสองเท่ากับ3กำลังสองบวก4กำลังสองใช่ปะ แล้วก็ x เท่ากับ root 3กำลังสองบวก4กำลังสองแบบนี้ น้องๆลองบวกกันดูมันจะเท่ากับ25 root 25 มันก็คือ5 x ก็เท่ากับ5 อันนี้คือวิธีการหาพีทาโกรัสปกติที่พี่เคยสอนไปเนาะ อย่างในบทก่อนหน้านี้ แต่ว่า3 1 3 4 5 พี่บอกว่าพี่ไม่ต้อง น้องไม่ต้องจำ น้องจำน้องท่องไปเลย 3 4 5 เพราะว่ามันใช้บ่อย มันออกข้อสอบบ่อยมาก ทั้งในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็วิชาฟิสิกส์ อะไรแบบนี้ถือว่าเป็นทริคลัดไปเลยเนาะ แต่ทีนี้พอมันไม่ใช่3 1 3 4 5 6 8 10 5 12 13 อะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ เกิดแบบเราต้องมาหาเอง เราก็เอาสูตรพีทาโกรัสอะเอามาใช้อีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะจำได้เองนะคะ ไม่ต้อง worry นะ s กำลังสอง sy กำลังสองคือเท่าไหร่ลูก sy กำลังสองมันคือ5ใช่ไหมคะ5กำลังสองบวก sx กำลังสองคือ3ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเป็น3กำลังสองใส่รูทให้มันด้วย5 5 25 ไม่ได้หัวเราะนะ5 5 25บวก3 3เป็น9บวกกันได้เท่าไหร่ลูก ประมาณรูท34ไหมอะ34แหละ แล้วถอดลองถอดดูนะ อะไรหนอ คูณกัน2ครั้งได้ประมาณ34ถ้าไม่ได้จริงๆก็เอาใกล้เคียง อย่างเช่น5 5 25 6 6 6 6 36ใช่ปะแสดงว่าค่าเราน่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวพี่เขียนเป็นเส้น อันนี้ให้ดูเป็นเส้นจำนวน เนาะเราจะได้เห็นภาพตามพี่ว่าพี่กำลังคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ย พี่ย่อขอย่อแป๊บนึง อันนี้คือทริคในการที่พี่คิดลัดนะคะ พี่จะเขียนเส้นจำนวนตัวนี้ขึ้นมาในหัวพี่เอง แต่ถ้าเกิดเรายังไม่คล่องเราก็เขียนลงมาในกระดาษทด อันนี้คือการทดเลขนะ ทดเลข5 5ใช่ไหม5กำลังสองเท่ากับ25พี่จะทดเลขไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็6 6เป็น36แต่สิ่งที่เราอยากได้คือเท่าไหร่คะ34ใช่ไหม34น่าจะอยู่ประมาณนี้ปะ34 ก็ประมาณ5กว่าแต่ไม่ถึง6เนาะเราก็ลองแต่ว่าพอมาดูใน choice อ่ะมันก็ประมาณ55กับ 5.8 5.5 กับ 5.8 ไม่ข้อ3ก็ข้อ4แหละแต่ว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราค่อย มาลองคูณ2ทั้ง2ตัวแต่ว่าข้อ1กับข้อ2อ่ะตัดทิ้งไปเลยตอนนี้เราก็เหลือ choice 2ข้อใช่ปะที่น่าจะเป็นไปได้ ตอนนี้เราสามารถตอบไม่ข้อ3กับข้อ4ได้แหละคำตอบประมาณ 50-50 แต่อยากให้ชัวร์พี่มี trick จะบอกก็คือน้องๆอ่ะเอา choice อ่ะเอามาลองยกกำลังสองดูเลย แค่นั้นเลยถ้าอย่างของพี่ใช่ปะพี่รู้แล้วมันน่าจะประมาณระหว่าง5กับ6นั่นแหละพี่จะลองเอา choice ข้อ4นะ น้องๆทำตามพี่เลยเพราะว่าพี่ทำแบบนี้ทุกๆข้อ <laughs> เวลาพี่ทำทั้งข้อสอบเข้ามหาลัยแล้วก็ข้อสอบที่โรงเรียนมันทำให้เราสามารถตัด choice ได้เร็วอย่าง 5.8 ใช่ปะมันคืออย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเราเอามายกกำลังสองอ่ะพี่จะเอาทศนิยมตัดทิ้งไปเลยพี่จะได้เป็น58แบบนี้58คูณ58ได้เท่าไหร่คะ น้องๆลองคูณดูได้เลยนะอันนี้คือคูณเลขปกติเดี๋ยวพี่ลองคูณดู58คูณ58พี่ได้ประมาณ3เดี๋ยวนะแป๊บนึง58คูณ58ได้3364ใช่ไหมคะมันมีทศนิยม1ตำแหน่ง แต่มันคูณ2ครั้งแสดงว่ามันมี2ตำแหน่ง พี่ได้ประมาณนี้ 33.64ใกล้เคียงไหมใกล้เคียง34ไหม แล้วอยากได้34 6ปัดขึ้นกลายเป็น34ก็ประมาณ34ก็ถูกแล้วข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4ได้เลย ตอบประมาณ34โอ้ไม่ใช่สิมันต้องตอบประมาณ 5.8 โอเคไหมคะ ถ้า 5.8 มันได้ประมาณ 33.64 ขนาดนี้แสดงว่าคำตอบไม่ใช่ข้อ3แน่นอนแล้วอ่ะ น้องๆเราเอาทริคพี่ไปลองปรับใช้อีกทีนึงใครฟังไม่ทันกด repeat ซ้ำรอบที่2นะคะทริคนี้สำคัญมากเลยคือแบบมันทำให้เราดูเป็นอัจฉริยะทันทีแต่ถ้าใครมีวิธีที่เร็วกว่านี้ก็ใช้ทริคของเราไปเลยแล้วกันเนาะโอเคค่ะ เพราะว่าทริคเนี้ยพอไปเจอโจทย์ตัวเลขที่มันเยอะๆอ่ะมันทำได้เร็วเร็วขึ้น โจทย์อันนี้ถือว่า choice ยังน้อยอยู่พี่ขอลบทิ้งนะคะลบแล้วนะตึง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 โอเค เอาเรามาดูกันต่อที่ข้อที่2เนาะเขาบอกว่าเขาอ่ะขว้างเหมือนข้อที่แล้วเลยแต่ทีนี้เขาอยากรู้อะไรคะเขาอยากรู้ว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่ข้อเมื่อกี้เขาอยากรู้การกระจัดผลลัพธ์กับการกระจัดที่เราขว้างไปแล้วมันเป็นทิศนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้พอมันเป็นความเร็วล่ะเราจะทำยังไงเขาบอกว่าความเร็วต้นน่ะ ความเร็วต้นมันเป็น x ใช่ปะไม่ใช่สีเอาใหม่ vx หรือ ความเร็วต้นในแกน x นั่นแหละแต่ทีนี้อ่ะแล้ว vy อ่ะ เท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้ใช่ปะ เราหาได้ไหม ไม่ใช่ v พี่อยากเปลี่ยนโจทย์มากเลย พี่ไม่อยากใช้คำว่า vx อะพี่อยากใช้เป็น ux มากกว่า เพราะว่ามันเป็นความเร็วต้น อันนี้ก็จะเป็น uy uy เป็นความเร็วต้นของแกน y แล้วน้องต้องแยกให้ออกก่อน พี่ อันนี้คือพี่แก้โจทย์ให้เลยละกัน พี่เปลี่ยนเป็น ux นะคะ แล้วก็ uy เป็น 0 อย่างที่พี่บอกไปข้อที่แล้วอะ ว่า uy อะมันจะเป็น0อัตโนมัติเลยเนาะ ux คือเท่าไหร่ลูก3เมตรต่อวินาที uy คือ0เมตรต่อวินาที สิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้ v ความเร็วปลายอ่ะเท่าไหร่ใช่ไหม ตัวเนี้ย vx อ่ะก็เท่ากับ3เหมือนกันนะ เพราะว่าความเร็วมันคงที่ ไอ้แกน x อ่ะที่เราใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t อ่ะ ถ้าใช้สูตรเนี้ยความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามันสม่ำเสมอทั้งตอนแรกแล้วก็ตอนจบไง มันไม่สวิง มันไม่สวิงเหมือนแนวดิ่ง เข้าใจไหมคะ เขาก็เลยบอกว่าความเร็วมันคงที่ ความเร็ว พี่เขียนให้ความเร็วคงที่ เลยใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t จะเป็น vx หรือ ux เราก็ต้องรู้โดยอัตโนมัติ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ แต่พอมันเป็นแกน y มันไม่คงที่ เลยเป็นสูตรสุวัตนั่นเอง ทีนี้น้องๆต้องมาหา vy ไง vy เท่ากับเท่าไหร่ ไม่คงที่ พี่ขอเขียนเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับละกัน ตรงนี้มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม ลืม โอเคเนาะ ทีนี้อ่ะ แล้วเราจะทำยังไง หาได้ไหม หาได้ หาด้วยวิธี สูตรสุวัตนั่นแหละ เรารู้อยู่และ เราอยากได้ v เรารู้ g เรารู้อะไรอีก เรารู้ t หาได้ไหมคะ หาได้แน่นอน เดี๋ยวนะ พี่ขอโน้ตไว้ก่อน รู้ u อยากได้ v รู้ g แน่นอน เพราะเป็นความเร่งในแนวดิ่ง แล้วก็เขากำหนด t มาให้ ใช้สูตรอะไรดีคะ มี u มี v มี g มี t พี่ใช้สูตร v เอ๊ะ v เท่ากับ u บวก gt ดีกว่า v เท่ากับ u บวก gt แต่อย่าลืมนะ เราต้องระบุไปด้วยว่ามันคือแกน y ใส่ให้ไว้เลย vy uy gy แล้วก็ ty แต่ t มันเท่าเดิมก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ โอเค ทีนี้เขาถามอะไรอีก หมดแล้ว เดี๋ยวเรื่องมุมเอาไว้ทีหลัง vy แทนค่าออกมาได้เท่าไหร่คะ แกน y อ่ะ แกน y uy คือ0 g คือ10พี่กำหนดให้ลงเป็นบวกนะกำหนดให้ลงเป็นบวก t คือเท่าไหร่ลูก t เขากำหนดให้มาคือ1วินาที แสดงว่า vy ของเรา10คูณ1ได้อะไรคะ ได้10เหมือนเดิม พี่ออกมาแล้วได้10เมตรต่อวินาที vy อะนะ ส่วน vx เราได้แล้วใช่ไหมคะ เราได้แล้วมันคือ3เดี๋ยวพี่ขอไฮไลท์ไว้ให้ด้วยดีกว่าเนาะ อันนี้คือ3อันนี้คือ10ปุ๊บเขา ถามแค่ vy ใช่ไหม vy อันแรกอันไหนอะคะ ว่าเขาไม่ได้ถาม vy สิ เขาถามว่าความเร็วปลาย เป็นความเร็วลับนั่นแหละได้เท่าไหร่แสดงว่าหนูอ่ะจะต้องเอา หนูต้องมาหาความเร็วลับเดี๋ยวพี่ขอเขียนอันนี้ให้ก่อนนะ ตัวแรกมันมายังไงนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง มันต้องเขียนอย่างนี้ v bar ทำคล้ายๆกับข้อที่แล้วอ่ะแล้วก็ vy กำลังสองบวก vx กำลังสองตอนนี้เราจะมาหาผลลัพธ์กันมาลองดูซิมันได้เท่าไหร่อย่าง vy ใช่ไหมมันคือ10ยกกำลังสองบวก vx คือเท่าไหร่ลูกคือ3กำลังสองบวกกันได้เท่าไหร่คะ109ใช่ไหมถอดรูทออกมาได้เท่าไหร่